สวัสดีค่ะ ฝนจากร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะคะ วันนี้นะคะ ฝนก็มีสินค้ามาแนะนำเป็นตัวข้อต่อฟียอยยี่ห้อ Asaba ตัวนี้เข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ วันนี้ที่ฝนนำมาแนะนำให้ลูกค้าที่อยากจะมองหาข้อต่อฟียอยที่มีมาตรฐานแข็งแรงทนทาน แล้วใช้งานได้ระยะเวลานานนะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำตัวนี้เลย ด้วยประสิทธิภาพในการผลิตของเขาค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานแข็งแรงทนทานมาดูในเรื่องของน้ำหนักตัวข้อต่อฟียอยยี่ห้อ
เดี๋ยวเรา
Asaba กันนะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักที่หนักกว่าหลายๆรุ่นขนาดที่ใหญ่กว่าตัวฟรีหมุนรอบๆของยี่ห้อ
กว่านะคะ
Asaba และยี่ห้อทั่วไป ให้ลูกค้านะคะลองมองในเรื่องของความแตกต่างนะ ถ้าเป็นของทั่วๆค่ะตัวนี้เนี่ยเวลาหมุนตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะฟรีเลยค่ะ หมุนได้เร็วหมุนได้คล่อง แต่เรามาดูของยี่ห้อ Asaba นะ
การหมุนนะหนักแน่นกว่านะคะ
ในส่วนของในกรณีถ้าลูกปืนของตัวฟียอยทั่วไป
ส่วนแตก
ในส่วนของตัวฟรีตรงนี้ใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยน้ำมันจะหยด ซึ่งมันเป็นปัญหาในการใช้งานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าซื้อมาแล้วแบบไม่คุ้มหรือขาดทุนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นของตัวฟียอยยี่ห้อ Asaba ตัวข้อต่อเนี่ยเวลาหยดหรืออะไรนะคะ
น้ำ
เขาทำมาให้เราเนี่ยอย่างดีเลย ถ้าเกิดปัญหาหรืออะไรเนี่ย ในส่วนตรงนี้ที่เขาทำมาคือเขาจะช่วยในเรื่องของน้ำหยดนะคะ
ในส่วนของข้อต่อทำมาให้เราเนี่ยขันได้อย่างสะดวกนะคะ
เวลาเราเอาประกอบกับตัวด้ามหรือตัวสายพ่นยาต่างๆนะ เวลาหล่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเซฟได้มากกว่าหลายๆรุ่นทั่วไปนะ ด้วยน้ำหนักที่เยอะกว่า
น้ำหนัก
แล้วก็ได้มาตรฐานในการผลิตมากกว่านะกับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาหัวข้อต่อฟียอยแบบทนทาน หรือใช้งานได้แบบนานๆแล้วได้ประสิทธิภาพด้วยเนี่ย ฝนอยากจะขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ของยี่ห้อ Asaba รับรองว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาตัวข้อต่อฟรีที่ซื้อครั้งเดียวจบที่เราไม่ต้องหาซื้อใหม่ๆบ่อยๆนะคะ
ราคาจะอยู่ที่ 350 บาทค่ะ รับรองว่าประสิทธิภาพสมราคาแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ฝนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ